สิบความต่างของคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์ หนึ่ง คนหนึ่งมองหาสิ่งที่ขาด อีกคนหนึ่งมีความสุขกับสิ่งที่มี สอง คนหนึ่งมองหาแต่วิธีลืม อีกคนหนึ่งทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สาม คนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อีกคนหนึ่งเข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง สี่ คนหนึ่งมัวแต่นั่งเสียใจกับคนที่จากไป อีกคนหนึ่งขอบใจคนที่กำลังยังอยู่ข้างๆ ห้า คนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ อีกคนหนึ่งเรียนรู้ว่าทุกข์อยู่ที่ใจและดับมันตรงนี้ หก คนหนึ่งมองหาแต่ความรัก อีกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่มีคนรักก็ไม่ทุกข์ เจ็ด คนหนึ่งคิดแต่ครอบครอง อีกคนเข้าใจว่าการไม่ครอบครองก็จะไม่สูญเสีย แปด คนหนึ่งพูดไม่คิดกับคนที่รัก อีกคนคิดก่อนพูดกับคนที่รักและทุกคน เก้า คนหนึ่งคิดแต่ว่าตัวเองไม่มีค่า อีกคนเห็นค่าคนที่รู้ค่าตัวเอง สิบ คนหนึ่งเก็บทุกเรื่องมาคิด อีกคนให้อภัยทุกเรื่องก่อนนอน นี่แหละเราลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าเราเป็นคนประเภทไหน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าตัวเองกำลังนำพาสุขหรือทุกข์มาให้กับตนเองกันแน่ ฝึกขัดเกลาจิตใจของตนเองต่อไป ให้อย่านำพาตนเองให้เป็นทุกข์ นั่นแหละ แล้วเราก็จะค่อยๆอิสระจากทุกข์ได้ไปทีละขณะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ